สวัสดีครับ ผม JackRaweepath นะครับ ทีมงานซำบายเน็ตเวิร์คนะครับ วันนี้มีคำถามถามท่านนะครับ สมมติผมจะจ้างท่านนะครับทำงานอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือการเป็นงานยกเก้าอี้ทั้งหมดมี สามสิบ ตัว นะครับ โดยมีเงื่อนไขของการยกเก้าอี้ตัวนี้นะครับ ก็คือ สอง แบบแบบที่ หนึ่ง ก็คือจ่ายค่าจ้างให้ตัวละ ห้า บาท แต่จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่ง เท่าในตัวถัดไป อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับ เงื่อนไขที่หนึ่ง นะครับ แบบที่ สอง ก็คือจ่ายค่าจ้างให้ตัวละ หนึ่ง ล้านบาท นะครับ คุณคิดว่าคุณจะเลือกแบบไหนครับ ระหว่างแบบที่ หนึ่ง หรือแบบที่สองนะครับลองพิจารณาดูนะครับ ได้ได้คำตอบแล้วเรามาดูนะครับ ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงที่คุณเลือกนะครับ ถ้าคุณเลือกแบบที่หนึ่งเนี่ยพอคุณยกเก้าอี้ตัวที่หนึ่งคุณได้รับค่าจ้าง ห้า บาท ถ้าคุณเลือกแบบที่สอง คุณได้รับค่าจ้าง หนึ่ง ล้านบาท นะครับ พอยกตัวที่สองคุณได้ค่าจ้างแบบที่หนึ่งนะครับ คุณจะได้ค่าจ้าง สิบ บาท แบบที่สองได้ค่าจ้าง สอง ล้าน นะครับ ยกไปเรื่อยๆครับ ถ้าเป็นแบบที่หนึ่งคุณจะมีรายได้ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาท แต่ถ้าเป็นเลือกแบบที่สองคุณจะมีรายได้ สิบ ล้าน นะครับ คำถามครับ ถ้าคุณเลือกแบบที่หนึ่งนะฮะยกคุณจะยกเก้าอี้ต่อไหม ทั้งทั้งวันวันนี้คุณยกสิบ สิบตัวแล้วนะครับ แบบที่หนึ่งคุณได้รับรายได้ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาท แต่ถ้าแบบที่สองคุณจะมี รายได้ถึง สิบ ล้าน ถามว่าคุณจะยกต่อไหมครับ ถ้าคุณเลือกแบบที่หนึ่งนะ นะครับอ่ะมาดูต่อครับ เมื่อยกตัวที่ สิบเอ็ด รายได้ก็จะเป็น ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับสำหรับแบบที่สองก็จะมีรายได้ สิบเอ็ด ล้าน นะครับ ไปเรื่อยนะครับ จนถึงตัวที่ ยี่สิบ นะครับ แบบที่หนึ่งจะมีรายได้ สามจุดเก้า ล้านนะครับ แบบที่สองจะมีรายได้ ยี่สิบ ล้านนะ ถามอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าคุณเลือกแบบที่หนึ่งเนี่ย คุณจะยกเก้าอี้ต่อไหม นะครับ ยี่สิบ ตัวไปแล้วนะครับ แบบที่หนึ่งคุณมีรายได้เพียงแค่ สามจุดเก้า ล้าน แต่ถ้าคุณเลือกแบบที่สองคุณมีรายได้ถึง ยี่สิบ ล้าน นะครับ ถ้าคุณยกต่อนะครับ มาดูกันครับ ตัวที่ ยี่สิบเอ็ด รายได้ เจ็ด ล้านใช่ไหมครับ แต่เพื่อนคุณมีรายได้ ยี่สิบเอ็ด ล้าน ผลลัพธ์ของการที่หนึ่งแบบที่หนึ่งนี่ครับ มันจะเริ่มแซงแบบที่สอง เมื่อเดือนที่ตัวที่ ยี่สิบสามเห็นไหมครับ ถ้าแบบที่สองนี้ ยี่สิบสาม ล้าน แต่ตัวนี้ สามสิบเอ็ด ล้านเห็นไหมครับ แล้วก็ทวีคูณไปเรื่อย หกสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าร้อย ล้าน พันล้าน สองพัน แล้วก็ สี่พัน ล้านเห็นไหมครับ นะครับ ถ้าคุณเลือกแบบที่หนึ่งนะครับ สรุปนะครับ ก็เมื่อคุณยกเก้าอี้ครบ สามสิบ ตัว ถ้าคุณเลือกแบบที่หนึ่งเนี่ย คุณจะมีรายได้ สี่พัน ล้าน แต่ถ้าแบบที่สองคุณจะมีรายได้เพียงแค่ สามสิบ ล้าน ผมถามว่าถ้าเกิดแบบที่สองนะเหมือนกับคุณทำเงินหายไปนะครับ ประมาณ สี่พัน ล้าน น่าเสียดายไหมครับ นะถ้าเปรียบเสมือนแล้วนะครับ ก็คือรายได้แบบที่หนึ่งเนี่ยเป็นรายได้แบบ รายได้แบบเครือข่าย นะจะทวีคูณไปเรื่อยนะครับ แต่รายได้แบบที่สองนี้จะเป็นรายได้แบบงานประจำ นะครับ เพราะฉะนั้นรายได้แบบทวีคูณนะครับ ถ้าคุณสนใจแนวคิดในเรื่องของรายได้แบบเครือข่ายนะครับ ก็ติดต่อนะครับทีมงานเราได้เลยนะครับ เข้าไปที่เว็บบล็อกของทีมงานเรานะครับ ซำบายเน็ตเวิร์ค นะครับ หรือทาง Facebook นะครับ ซำบายเน็ตเวิร์ค นะครับ เครือข่ายแห่งความสุขเพื่อชีวิตที่ดีกว่านะครับ ถ้าคุณสนใจแนวคิดทางด้านการสร้างรายได้แบบเครือข่าย ติดต่อทีมงานเราได้เลยครับ สวัสดีครับ